สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะครับ
ค่ะเซลแคทอีซูซุนะคะ
อันนี้น้องแคทนะครับ อันนี้พามาชมฟาชมรถที่ฟาร์มมิวเอ็กนะครับ ตอนเที่ยงค่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อไม่ทราบทานข้าวกันหรือยังนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ เอ่อตอนนี้อยู่ที่ฟาร์ม มิวเอ็กซ์ ก็อยู่ตรงสี่แยกวัดดวงแขนะครับ เอ่อเป็นทางการหน่อยนะ isuzu Metro สาขาหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคันแรกก่อนเลยครับ วันนี้รถเต็มฟาร์มเลยครับ
ค่ะ คันนี้ก็เป็นรุ่น Ultimate ใช่ไหมคะน้าแป๊ะ
Ultimate สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะฮะ ไม่ใช่ โฟร์ wheel ครับ อันนี้เป็น พันเก้าร้อย ที่จะไปแต่งโทษ
อ๋อ เป็นเครื่องพันเก้านะคะ
โฟร์ wheel อยู่ข้างใน
อันนี้จะไปแต่งที่ไหนเอ่ย
อันนี้แต่งที่นากมลครับ
อ๋อ
เอาไปใส่ล้อแม็กยางนะฮะ
ใช่ วันนี้ไปหลายคันด้วยเนาะ
วันนี้ไปหานะ ท่านนะดูอยู่เดี๋ยวบ่ายๆถึงนะครับ
โอเค
สี่คัน
ใช่ เดี๋ยวรอชมนะคะ ว่าจะเป็นคันไหนบ้างรุ่นอะไรบ้างที่เราเอาไปแต่งบอกเลยว่าจัดเต็มทุกคันแน่นอนนะคะ
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ โอเค เดี๋ยวไปดู
ไปดูคัน
รุ่นต่อไปกันดีกว่า
คันต่อไปครับ
ก็คือวันนี้ มิวเอ็กซ์ เต็มฟาร์มแล้วแป๊ะเลยนะคะ
อลองโพส
แน่นๆเลย
โพสหน่อยครับ บางคันก็กำลังเคลือบสีอยู่นะฮะ คันนี้เป็นเอ่อ มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ นะฮะ Elegant Elegant สามจุดศูนย์ นะฮะคันนี้ ใส่ชุดของมาซาโต้นะฮะ สิบเก้าชิ้นเนี่ยนี่ชุดเต็ม สีขาวมุกนะครับ เอ่อรอส่งมอบอยู่
อืม คันนี้มีลงแม็กด้วยไหมคะ หรือว่า
อันนี้ไม่ลงครับ
เดิม
อันนี้เอ่อพี่วิโรจน์ไม่ได้ลง อันนี้เนี่ย
ๆอืม
เอ่ออันนี้กันเอ่อสเกิร์ตหลังนะครับ
อันนี้เป็นของอะไรคะพี่แป๊ะ
มาซาโต้
อ๋อมาซาโต้
มาซาโต้ อันนี้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกลับมาได้นิดนึง เอ่อเดี๋ยวอธิบายหน่อยสิบเก้าชิ้นนะฮะอันนี้เป็นสเกิร์ตหลัง นะฮะแล้วก็การลอยท้าย
อืม มีการลอยท้าย
การลอยท้าย
มีตรงข้อป้ายทะเบียนด้วย
อ่าการลอยท้ายดูฮะ ไอ้พวกนี้นะแป๊ะแถมให้นะครับพวกพรมหกดีอันนี้การลอยท้ายเนี่ยจะเข้ารูปเลย เวลาลากของอาจจะไม่เป็นรอย
อืม
อันนี้มีราคาพิเศษนะฮะจากมาซาโต้ หลังไมค์โทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ ชุดสิบเก้าชิ้นนะนี่ชุดเต็ม อันนี้ สามพัน Elegant Smart
อืม
สีขาวมุก ไม่ค่อยเจอนะรุ่นนี้เพิ่งมา
<laughs>
แล้วก็ ใส่ Kevlar นี่ของมาซาโต้เหมือนกันอันนี้ Kevlar ตรงเหนือกรอบป้ายทะเบียนครับ
งานสวยนะคะงานสวย
แล้วก็คาดเอว คาดเอวจะเข้ารูปกระทัดรัดหน่อย นะครับ อ่าอ่าแล้วมีสปอยเลอร์ นี่ครับสปอยเลอร์สปอยเลอร์ งานมาสโต้นี่ก็จะเรียบร้อยหน่อยแนบแล้วก็เนียนสีไม่เพี้ยนนะครับ
สีเดียวกับตัวรถเลยเนาะ
สีเดียวกับตัวรถสมมติรถสีเงินก็เงินนะฮะแล้วแต่สีรถอันนี้ก็คิ้ว คิ้วล้อนะฮะ คิ้วล้อจะใหญ่หน่อยแต่ว่าจะแนบ แล้วก็กาบข้าง กาบข้างประตู กาบข้างประตูนะครับ แล้วก็คิ้วล้อ อันนี้รอส่งมอบแล้วน่าจะออกรถวันที่เก้ามิถุเก้ากรกฎาคม อันนี้ก็สเกิร์ตหน้านะฮะสเกิร์ตหน้าจะเข้ารูปไม่มันจะไม่ไม่ใหญ่ไม่ยื่นนะฮะสเกิร์ตหน้า ดูจะสปอร์ตขึ้น
เข้ากับสรีระของรถเลยสวยงามนะคะ
ใช่ เขาจะมาโต้จะแนบจะเนียนหน่อย
อืมอืม
เดี๋ยวเอาประมาณนี้คันนี้คืออันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะอันนี้อันนี้ใส่ clean หน่อยก็คือแต่งแค่นี้เอง
ใช่ค่ะแต่งเฉพาะสเกิร์ตเนาะ
ไม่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 ได้ใส่ล้อแม็กกับยาง
ใช่ค่ะ
ถ้าล้อเดิมๆจะสิบแปด
โอเค
อ่าอันนี้ไปดู Active
แล้วไปดูคันต่อไป
อันนี้ Active ใช่ไหมฮะ
คันนี้ของพี่ต้น
อ่าของพี่ต้นต้นต้นนครนายกนะฮะ
ค่ะ
เอฟ ซี นะแป๊ะอันนี้นะแป๊ะนะอ่า เอฟ โทษนะ
นากมล
เอฟ ซี นักกมลก่อน
ค่ะ
แล้วนักกมลแนะนำมาให้ พี่ต้นจะรออยู่ที่นักกมลช่วงบ่าย อ่าอันนี้
ตอนนี้นะคะเป็นรุ่น
อ่า
Active เนาะตัวเริ่มต้น
เดี๋ยวให้น้องแคทอธิบายก่อน
ตอนนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสีขาวมุกก็เพิ่มหมื่นสองนะคะอันนี้น้าแป๊ะก็น้าแป๊ะก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะอยู่ในโปรโมชั่นก็จะมีจอขนาดเก้านิ้วนะคะ
ครับ อ่า อ๋อสวัสดี
พร้อมกล้องมองหลัง
ทุกทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
แล้วก็จะมีตัวปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะตรงนี้เลยอันนี้อยู่ในโปรโมชั่นทั้งหมดแล้วก็
สวัสดีพี่สัมพันธ์สวัสดีนะครับ พี่ตู่นะครับ พี่ตู่เลขทะเบียนให้น้าด้วยนะครับ
เบาะหนังนะคะตัวนี้จะ
พี่สัมพันธ์น่าน่าจะ
เป็นสีเดียวกันกับตัวท็อปเลยเพราะปกติรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้า
เดือนหน้านะครับน่าจะเดือนหน้าต้นต้นเดือน เขาจะแจ้งมาอีกทีนะครับ
สวยงามค่ะแล้วก็จะมีพรมหกดีนะคะที่แถมให้
เตรียมพร้อมนะฮะพี่สัมพันธ์ สวัสดีตอนเที่ยงนะฮะทุกท่านนะฮะ
นี่นะคะ
อันนี้จะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจำไม่ได้แล้วว่าคือ Active
โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยรุ่นนี้นะคะปกติกระจกจะเป็นแบบธรรมดาแต่ว่าในโปรโมชั่นก็จะเป็นรุ่นท็อปเหมือนรุ่นท็อปเลยเนี่ยนะคะ
ธรรมดาใช่ ใช่
เปิดอัตโนมัติได้ นี่ พับอัตโนมัติได้ใช่ค่ะ
จะจะสีเดียวกับตัวรถใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
ปกติไม่ใช่แบบนี้
อันนี้ในโปรนะลูกในโปร
ใช่ค่ะอยู่ในโปรทั้งหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปจัดต่อเนาะก็จะมี แม็กกับจัดทรงเนาะ
แม็ก จะทรง
ใช่เดี๋ยวรอชมกันดีกว่าที่ร้านนะ
แล้วก็โช้คพวกนั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้รู้สึกฝาด้วย
ใช่ค่ะฝากระโปรงด้วย
รู้สึกพี่ต้นจะไปเติมฝาหลัง Kevlar
ฝา ใช่ค่ะบอกเลยคันนี้จัดเต็มแน่นอน
ของเคเอ็ม Racing นะฮะ เดี๋ยวตอนบ่ายเข้าไป อันนี้เป็นคันแรกที่ไปแล้ว
ใช่
คันแรกทั้งหมดสี่คันนะครับ เดี๋ยวพอจัดทรงขึ้นมานะฮะแล้วก็ล้อแม็กยางเปลี่ยนใหม่เป็นเทากันนะ ที สามเจ็ดจะหล่อเลย
แล้วก็คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนจากฟิล์มดำนะคะเป็นฟิล์มเขียวใสนะคะเป็นของ
หล่อขึ้น อ่าอันนี้เขียวใส
Ultimate Green รับประกันสิบปีเนาะ
ใช่ สิบปีเอา
ใช่ค่ะ
Ultimate Ultimate มีหมดครับของพี่ตู่นะฮะ Ultimate ฟิล์มนะฮะโรงงานอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ
บอกเลยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนแจ้งน้าแป๊ะได้เลยนะคะ
ครับ เอ่อ Ultimate ก็มีสเกิร์ตเหมือนกันนะฮะ
ใช่
พี่ตู่นี่ก็เจ้าพ่อสเกิร์ตเลยครับแล้วก็ฟิล์ม Ultimate แล้วก็เคลือบเซรามิก
ใช่ ถูกต้องมีครบเดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่าค่ะ
อ่าคันต่อไปนะครับ อ่าคันนี้เป็น โฟร์ wheel ที่เมื่อกี้ท่านแพ้พูดถึง คันนี้ออกรถพรุ่งนี้ฮะอันนี้ไม่ได้แต่งอะไร
คันนี้เดิมๆนะคะ
พอดีลูกค้าเอ่อเปลี่ยนพอดีรถมีเลยครับ
อืม
อ่า โฟร์ wheel สีเงินนะฮะล้านห้าเก้าเก้า
ใช่ลูกค้าท่านใดที่ดูอยู่นะคะบางรุ่นบางสีมีรถเลยนะคะทักมาสอบถามได้
มีรถเลย สอบถามได้ฮะหรือตอนนี้ถ้าเกิดจองก็ไม่นานนะครับ
ใช่ค่ะได้รถเร็วช่วงนี้ได้รถเร็วนะคะ
ไม่นานไม่นานได้รถเร็ว
โปรโมชั่นนะแป๊ะจัดเต็มอยู่แล้วโอเค
ใช่ครับฝากด้วยนะครับอันนี้เป็นสีเงินโบฮีเมียน
โอเคตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะสีขาวมุกก็เพิ่มหมื่นสองเหมือนเดิม
อ่า ใช่
โอเค
อ่าคันไหน
คันนี้ก็เดิมๆ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปดีกว่าค่ะ
เอ่อคันนี้คันนี้เอ่อสายคลีนนะฮะของ ของคุณละมิตาก็แต่งประมาณนี้เองอันนี้เป็นเอ่อ Elegant หนึ่งจุดเก้า Smart นะครับ Elegant หนึ่งจุดเก้า Smart หนึ่งจุดเก้า Smart
ก็ราคาหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันนะคะขาวมุกเพิ่มหมื่นสอง
ครับอันนี้ ใช่อันนี้สั่งคันเร่งไฟฟ้าเฉยๆนะครับของป๋าชูนะฮะ A-Box เนี่ยคนไหนป๋าชูหน่อย A-Box นะฮะ ใช้ซ็อกเก็ตเสียบนะฮะ
อันนี้เวอร์ชันสามแล้วใช่ไหมคะ
เวอร์ชันสามครับ จะจะจะ smooth ขึ้น อันนี้นะแป๊ะพาชมทุกคันเลยอันนี้ที่ฟาร์มเลยนะฮะยิงสดๆสวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคค่ะคันต่อไปก็ โฟร์ wheel นะคะรุ่นนี้
เอ่อ โฟร์ wheel สีขาวมุก
ใช่ตอนนี้ก็ราคาหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอันนี้รวมสีขาวมุกแล้วนะคะ
ถ้า โฟร์ wheel สังเกตง่ายๆมี สี่ ดับเบิลยู ดี
ตรงนี้
อันนี้ก็รวมเป็นล้านหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อันนี้แต่งอะไรป่ะ
อันนี้แต่งไหมแต่งไหม
อันนี้แต่งหรือเปล่าไม่ได้แต่งอันนี้ไม่ได้แต่ง
ไม่แต่งเดิมๆนะคะ
เดิมเดิม อ่าอันนี้ อันนี้เป็นแต่งแค่นี้นะฮะอันนี้เพิ่ม
อันนี้รุ่นเริ่มต้นนะคะ
เอ่อ
Active
Active นะฮะเพิ่ม multifunction เบาะหนังแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแม็กกับเปลี่ยนยางนะอันนี้สีเงินเอ่อปกติ Active จะนานเดือนหน้าไม่นานแล้วนะครับ
ใช่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูรถรุ่นนี้ไว้อยู่นะคะทักมาสอบถามน้าแป๊ะไว้ก่อนเลยใช่ค่ะ
ได้ครับไม่ไม่นานอย่างที่คิดแล้วครับตอนนี้
จองไว้ก่อนได้เลยนะคะรอไม่นาน
ใช่ครับของน้าแป๊ะนี่ของของแท้และแน่นอนนะครับออกรถได้แน่นอนชัวร์ครับ
ใช่ จอก็มีแถมให้ใช่ไหมคะ multifunction ก็มีเนาะ
ใช่แถมให้หมด
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมหกดีก็แถมให้นะครับ
หรืออยาก ใช่ หรืออยากได้โปรโมชั่นอะไรทักมาถามก่อนได้ค่ะ
ทำมาได้ครับ อันนี้ลูกค้าเอ่อเพื่อนสมาชิกเพิ่มนะฮะ ใส่การลอยท้ายของมาซาโต้
การลอยท้ายข้างล่าง
โทษนะการลอยท้ายแล้วก็คาดเอวคาดเอว
คาดเอวใช่
อันนี้การลอยท้ายนะอันนี้คาดเอวสีบอลเงินนะฮะจะสีเดียวกับรถเลยแล้วแต่รถสีอะไร
สีไม่เพี้ยนเนาะสีเหมือนกันเลย
ไม่เพี้ยนฮะ สีเทาก็มีนะฮะเทาก็เทาดำก็ดำ แดงก็แดง อันนี้แค่นี้เองนะนี่สายครีมไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กกับยางอะไร
โอเคเดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวมีอีกสองคันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
มีสองคันอยู่นะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้ Active
นี่นะคะก็ Active อีกคันนะคะจะบอกว่าตอนนี้ Active มาเยอะมากใช่
ใช่ครับ
คันนี้ก็ไปแต่งร้านน้าเหมือนกันใช่ไหมคะน้าแป๊ะ
อันนี้ Active อันนี้ไปแต่งร้านนะจัดทรงเปลี่ยนโช้ค
ใช่
เอ่อเปลี่ยนฝาพวกนี้นะฝากติดตามด้วย ภายในก็สั่งเบาะเพิ่มนะเป็นโปรนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่
จอ Android เดี๋ยวกล้องบันทึกหน้าก็แถมให้นะฮะ
ไม่แถมให้ค่ะ
ใช่ครับโคมหกดีติดใส่แล้ว
เบาะหนังเลือกสีได้นะคะรุ่นนี้
นะครับ ได้บางคนก็ชอบสีดำสีครีมสีเบจมีหมดอันนี้สีเดียวกับตัว
ใช่
Ultimate
ใช่เหมือนรุ่นท็อปเลย
ครับถ้าแบบเดิมๆจะขอบสิบเจ็ดนะฮะ
คันนี้ก็ไปเปลี่ยนแม็กร้านนะรู้สึกเป็นของเลนโซ่ด้วยนะคะคันนี้
อันนี้เป็นเลนโซ่ใช่
ใช่เป็นเลนโซ่
เลนโซ่ฝากติดตามด้วยนะฮะ
ใช่ อันนี้กระจกมองข้างก็ก็เหมือนตัวท็อปเลยเหมือนรุ่นท็อป
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นในรุ่นในโปร
ใช่ค่ะอยู่ในโปรโมชั่นทั้งหมดเลยบอกเลยว่าออกรถกันน้าแป๊ะคุ้มแน่นอนค่ะ
ได้ครับรอเลยครับ อันนี้ คันนี้นี่เดี๋ยวไป ใส่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอันนี้ของพี่นางนะฮะอันนี้เป็น Ultimate หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า อันนี้ใส่นี่ไปฮะ คาดเอว
คาดเอวนะคะ
แล้วก็การลอยท้าย และอันนี้จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะฮะ สั่งน้ำให้หมดแล้วอันนี้คันที่สี่ แม็กยาง
ค่ะ
อันนี้เปลี่ยนโช้คด้วยครับ Profender ซับแข้ง Profender ซับแข้งเนี่ย เอ่อ พร้อมสปริงโหลดนะฮะถ้าใส่ไปแล้ว
นิดนึงนะคะ
ภาพหลุดนิดนึงโทษนะครับถ้าถ้าชุดโหลดนะฮะสปริงโหลดเนี่ยหน้าลงจะนิ้วครึ่งหลังลงสองนิ้วแต่บางคนก็ไม่ชอบเป็นสปริงปกติแต่ว่าใส่โช้ค Profender เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็มีบริการนะฮะ
ก็คือสั่งได้หมดเลย
แล้วถ้าเกิด ได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดโหลดไปแล้วเนี่ยหนึ่ง หนึ่งจุดห้ากับสองนิ้วเนี่ยหน้าหลังเนี่ยน้าก็จะบอกตลอดกับผมด้วยนะฮะเวลาเวลานั่งได้เต็มเต็มเจ็ดคนเนี่ย จะไม่จะไม่ติดนะฮะนั่งสบายไม่ติด
ใช่ค่ะไม่ติด
เข้าโค้งได้เป็นร้อยครับ
นุ่มด้วยเนาะหนึบ
นุ่มด้วยครับ อันนี้ก็คือ Ultimate ก็ ปกติก็ในภายในก็
เหมือนเดิมของแถมจัดให้เต็มเต็มเหมือนเดิมนะคะ
ประมาณนี้ครับ กล้องบันทึกหน้าเนี่ยน้าให้ทุกคันนะครับ
ใช่โฟมหกดีด้วย
ของ หกดี ฟิล์มนี่ก็เป็นของ Ultimate นะฮะ by Ultimate รับประกัน สิบ ปี Nano Ceramic
ทุกคันเลยนะใช่ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เลือกได้เลยนะฮะ
ใช่
สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ บางบางไม่ใช่ว่า แปดสิบ เพิ่มตังค์ไม่ต้องเพิ่มนะครับ
อย่างสายซิ่งก็เลือกฟิล์มเขียวใส่ได้เหมือนกัน
แถมให้เลย เอาที่ลูกค้าแบบที่เพื่อนสมาชิกแบบชอบและพอใจเลย
อัลติเมทเหมือนกัน ใช่ค่ะ
อันนี้ครับเป็นคันที่สี่ที่น้าจะพาไป
เดี๋ยวรอชมที่ร้านน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวน้าจะพาชม
ฮะ หมดแล้วมั้ยฮะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วพอดีเข้ามาเยอะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เจนรงค์นะฮะคุณเจนรงค์สวัสดีนะฮะว่างๆเรียนเชิญ มาเยี่ยมที่ฟาร์มบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
พอดีได้มิวมาอีกหลายหลายตัวนะฮะหลายคัน
ค่ะ
หลายคัน
เยอะมากเดี๋ยวมีลงอีกเรื่อยๆนะคะ
ครับ ทยอยมาฮะ
ใช่
เดี๋ยวน้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ติดต่อน้าแป๊ะได้เลย inbox หรือโทรมาได้นะครับเบอร์ฝากเบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามนะครับ หรือว่าเฟซบุ๊กนะฮะ สุธิรักษ์แป๊ะสาสีมนรักนะฮะ inbox มาได้ถ้าตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาทั้งสี่คันนี้ไปเสริมหล่อนะฮะ
ค่ะ
ที่น้ากมลการยางนะฮะคลองหกธัญบุรีนะน้ากมลคงรออยู่แล้ว
ค่ะยังไงฝากติดตามฝากดูไลฟ์หน้าด้วยนะคะ
ใช่ ได้น้องนี่น้องแคทนะครับ
ค่ะ
น้องแคทน้องน้องทีมงานฝากเบอร์หน่อยลูก
ค่ะเบอร์หนูนะคะ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง ห้า เก้า ค่ะ ถ้ามีอะไรสอบถามติดต่อน้าแป๊ะไม่ได้โทรหาแคทก็ได้นะคะ
ยินดีนะครับยินดีครับ
ค่ะ
มีมีน้องๆอีกหลายคนนะฮะเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเค
ฝากน้องๆทีมงานด้วย
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะ
วันนี้ลาไปก่อน
เดี๋ยวไว้เจอกันที่ร้านน้าละกันโอเค
ยังไงลูกค้าเพื่อนสมาชิกที่รอรถอยู่รออีกนิดนึงนะฮะรออีกนิดนึงแล้วคิดว่าถ้าถ้าจองช่วงนี้ก็ไม่นานหรือบางบางบางรุ่นบางสีก็มีรถเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ทักมาสอบถามกันก่อนได้
ฝากทักมาสอบถามได้โปรโมชั่นแล้วของรถส่วนลดของแถมไม่ผิดหวังครับ
จัดเต็มทุกคันอยู่แล้ว
จัดเต็มครับแล้วก็ของน้านี่ของจริงของแท้และแน่นอนครับ
ค่ะ
ฝาก กดไลค์กดแชร์นะฮะยังไงไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ